ทุกคนคะพี่ไอมาช้ามากเลยค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วนี่เขาเริ่มบ่ายโมง <laughs> ก็มาเกือบตรงเวลานะ
เขาบอกมาได้เที่ยงครึ่ง เดี๋ยวให้พี่ไอรับหนังสือสักครู่นะคะ บ๊ายบาย โอ้เราถ่ายหมาทุกคน
ถ่ายหมา
เราเราถ่ายหมา มันฉลาดมากเลยอะ
เราเป็นหมาไงเราเป็นหมาไง
โอ้อยู่ในห้องแอร์
เราเป็นหมาแล้วอ่ะ
โอ้
ระยะไกลแบบยังไง
เฮ้ย คือเราสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกเรา Together
เย้
วันนี้คุณกระต่ายเดินวันนี้คุณกระต่ายมาทำอะไรคะ
มารับหนังสือนะคะ จริงๆ ทุกคนน่าจะเพิ่งเคยเห็นคลิปรับหนังสือไป
ใช่
เมื่อเทอมที่แล้ว
สวัสดีค่ะ พวกเรา Together มืด มืด
เราให้อ้อมเปิดคลิปวันนี้
ใช่
บรรยายอ้อมเรามาทำอะไรบรรยายคะ
วันนี้เรา วันนี้เรามาเอาหนังสือแล้วก็มาซื้อสมุดก็ไปเรียนออนไลน์ที่บ้านสองสัปดาห์
ทำไมตอนนั้นไปเลื่อนดูไม่เห็น ยังอยู่ มันชื่อคลิปว่าอะไรวะ ไม่ได้เจอเพื่อน เจอเพื่อนในรอบสามเดือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ก็มารับหนังสือแล้วก็กลับไปเรียนออนไลน์ที่บ้านหรือเปล่า จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ปีก็ได้มาเรียนที่โรงเรียนแล้วเพราะเราฉีดวัคซีนกัน
พรุ่งนี้มีฉีดเข็มสองนะคะ ถ้ายังไง ถ้าว่าง ถ้ามัน
มาลูกเอาจะเอามาให้ดู
เออ ถ้ามันถ่ายได้
ถามหน่อย
ว่า
มห้าพวกมึงจำได้ไหมว่าชีวะมห้ามันหน้าตาเป็นยังไงเล่มสวท
สีเขียวปะ เออรู้แต่ว่าเป็นสีเขียว
คือของมสี่อ่ะกูมีเล่ม
กูมีเล่ม
มีฝนตก
อุ้ย
นี่น่ารัก
ขอบคุณนะคะ เขาบอกว่า
น้องคิด
คือเล่มสองอ่ะมันมีเออเล่ม
ก๊อกก๊อกก๊อกขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ ช่วงนี้อย่าลืมดูแลรักษา พูดได้ ก็พวกมึงเงียบอะ
นี่น่ารักจังขอดูหน่อย ใครคิดอ๋อคิด
มีอะไรอีกอะ
มึงไปโดนอะไร
เขาทำให้คลิปนี้มีคอนเทนต์
เป็นเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่มีก็คงจบไปแล้ว
สำหรับวันนี้พวกเรา Grow Up Together ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ